สำหรับตอนนี้นะครับเราจะมาใช้ตัวบริการนะครับ Azure AI ที่เป็น Azure AI Translator นะครับในการสร้างแอปแปลภาษาแบบง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเฮ้ยแอปที่เขาเอาไปทำแอปแปลภาษาเนี่ยมันมีวิธีการทำยังไงสร้างยากง่ายขนาดไหนนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากเอาไปทำแอปที่ใช้ภายในองค์กร หรือว่าใช้ส่วนตัวของเรานะครับมันจะมีวิธีการยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับซึ่งบทเรียนนี้นะครับเราจะอิงเนื้อหามาจากตัวส่วนของโมดูลเดิมนะครับที่เป็น Develop Natural Language Processing Solution with Azure AI Service นั่นเองก็ตัวนี้เดี๋ยวเราจะทำการเปิด lab มาได้เลยนะครับซึ่งตัวลิงก์ของ lab เนี่ยจะอยู่ใต้วิดีโอนี้โอเคครับเมื่อตัว lab ของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการใส่ password เข้าไปล็อกอินเข้ามานะครับหลังจากนั้นจากคู่มือตรงนี้ที่มีการใช้งานตัว Azure AI Translator นะครับเราสามารถสร้างตัว Service ตรงนี้โดยไปที่ตัว portal.azure.com ได้เลยครับโอเคครับ เมื่อตัวหน้า Azure Portal ของเราเนี่ยเปิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างนะครับในส่วนของตัวที่เป็น Azure AI Service ตรงนี้ขึ้นมา โดย Search ก็ได้นะครับ Azure AI แล้วก็คลิกที่ Azure AI Service ตรงนี้ หลังจากนั้นมันก็จะมาหน้านี้เรียบร้อย เราก็กด create ได้นะครับ หรือว่าจริงๆ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีตัว translator อยู่ เราสามารถกด create ตรงนี้ได้เลยนะ create translator ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใส่ตัวรายละเอียดต่างๆนะครับ อย่างเช่น subscription resource group นะครับที่จะต้องใช้โอเค ก็สร้างตัว resource group ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็เลือก region ในที่นี้ SUS แล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวชื่อ ตั้งชื่อเรียบร้อยนะครับ เราก็มาทำการเลือก plan นะครับ ก็ตัวนี้ขอใช้เป็นฟรีแล้วกันนะครับ แล้วก็ create review โอเค รีวิวให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด create ได้เลยครับ หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเรามาดูทางด้านขวามือ เขาจะให้เราเนี่ยไปทำการใช้งานนะครับ ตัวโปรเจกต์ก็คือ git clone มานี่แหละนะครับ ตัวโปรเจกต์ที่เป็น ms learn AI language นะครับ ก็คือตัวโปรเจกต์ตัวเดิมได้เลยเนาะจากตอนที่แล้วปุ๊บเดี๋ยวขอไปที่ resource ก่อนเนาะ หลังจากนั้นในส่วนนี้เราก็ไปทำการเปิด terminal ขึ้นมา ต่อมานะครับเราก็ทำการพิมพ์ git clone แล้วก็ใส่ตัว URL เข้าไปดาวน์โหลดโปรเจกต์มา หลังจากนั้นตัวโปรเจกต์นี้เนี่ยเราจะไปโฟกัสที่ lab ตัวที่ 6B lab 6B ที่ชื่อว่า translator SDK ตรงนี้ เดี๋ยวเรา cd เข้าไปในตัว ms learn ก่อนนะครับปุ๊บเสร็จแล้วนะครับ เปิดตัวโปรแกรม Visual Studio Code ขึ้นมา แล้วก็เห็นไหมครับ ด้านล่างนี้เขามีการติดตั้งตัวในส่วนของแพ็กเกจตรงนี้ แล้วเราก็ทำการเปิดตัว Terminal ขึ้นมาปุ๊บ โอเค ติดตั้งแพ็กเกจตัว Azure AI Translation -text ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปที่ตัว lab file เนาะแล้วก็ไปที่ 6 นะครับ มันจะมี 2 6 ก็คือ 6 translate text กับ translator ตรงนี้เดี๋ยวเรามาที่ตัวนี้แล้วกันนะครับ เลือกเป็น Python แล้วก็ folder translate text ตรงนี้คลิกขวาเปิด Open ตัว Terminal ขึ้นมา ใช้เป็นตัวนี้แทน แล้วเราก็ทำการติดตั้งแพ็กเกจให้เรียบร้อยนะครับ กด enter ไป เมื่อเราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาที่ไฟล์ translate.py ตัวนี้จะเห็นได้ว่าไฟล์ตรงนี้เขาก็จะมีส่วนที่ให้เราต้องเติมเข้าไปนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ เราทำการ import ในส่วนของ namespace มาให้เรียบร้อยนะครับปุ๊บ Import namespace มานะครับเขาก็จะ import ของที่จำเป็นนะครับตรงนี้มา หลังจากนั้นเราก็มาทำการนะครับ create client using endpoint and key ระวังตัวภาษาด้วยนะครับโอเคเสร็จแล้วนะครับ จัด indent หน่อยกดแท็บไปประมาณนี้ ส่วนตัวต่อมานะครับ มันก็จะเป็นการเลือกตัวภาษา อย่างที่เราบอกครับ ตัว language เนี่ยมัน support ภาษาไทย เราสามารถเลือกตัวภาษาไทยได้นะครับ แต่ว่าใน lab นี้เดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัวภาษาอังกฤษก่อนละกัน โอเค เราก็ไปเอาตัวโค้ดมานะครับ ตัว choose target language ตรงนี้ add เขาเข้ามา เสร็จปุ๊บลากคลุม กดแท็บไปจัดเรียบร้อยนะครับ ซึ่งโค้ดส่วนแรกนะครับ จะเป็นโค้ดในการเลือกภาษาที่เราต้องการ ในส่วนนี้มันก็จะทำการดึงภาษาที่ตัวรองรับ ซึ่ง scope translation นะครับ หมายถึงว่ารองรับเฉพาะในส่วนของตัวที่เป็นแปลภาษา แล้วก็ส่วนตัวต่อมานะครับ เราก็จะให้มันทำการแสดงในส่วนของตัวว่าภาษาเนี่ยมันรองรับทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับบอกเขาว่าให้เราเนี่ยสามารถดูได้นะครับว่ามีภาษาอะไรที่มันรองรับบ้างนะครับในตัว service ตรงนี้จากลิงก์ URL ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นค่า xxx เนี่ยครับเราจะต้องทำการใส่โค้ดของภาษาอย่างเช่นตัว en ที่เป็นภาษาอังกฤษประมาณนี้เนาะแล้วก็มันก็มีการ loop เช็คไปนะครับว่าใส่ตัวภาษามาตรงกับภาษาที่รองรับหรือยังถ้าใช่ก็จะรับ input ตัวนี้มาเรื่อยๆแล้วก็จะเช็คไปเรื่อยๆ เป็นประมาณนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราลองทำการรันตัวนี้ก่อนแต่อย่าลืมครับ ในไฟล์ .env เนี่ยเราจะต้องเอาตัว key กับตัว region เข้ามาใส่ ซึ่งอยู่ตรงไหนจะอยู่ในตัว Azure Portal ไปดูที่ตัว Azure Portal ตรงนี้นะครับ ให้เรามาที่ตัว resource management นะครับ แล้วก็มาที่ key and endpoint จะเห็นได้ว่ามันจะมี key กับตัว location หรือว่า region ตรงนี้อยู่ ให้เราทำการ copy มาอ่ะแล้วก็ copy ตัว key มาเนาะ อันนี้จะใช้แค่ 2 อย่าง แล้วก็เอา key มาวาง แล้วก็ location ให้เรียบร้อยนะครับ เป็น east US อ่ะเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ กลับมาที่ไฟล์หลักของเรา เราจะมาใส่ในส่วนของตัวที่เป็น translate text ด้วยนะครับอ่ะเอาส่วนนี้เข้ามาใส่เพิ่มเข้าไป แล้วก็จัดตัวเยื้องนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ แล้วโค้ดส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการเซตค่านะครับในส่วนของ input เข้ามานะครับ แล้วก็เช็คดูว่าผู้ใช้เนี่ยพิมพ์คำว่า quit หรือเปล่านะครับ แล้วก็บอกเข้าไปนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดว่าต้องการออกเนี่ยให้พิมพ์คำว่า quit ตรงนี้นะครับ แล้วก็รอรับ input แล้วก็ทำการเอาตัวนี้นะครับไปแปลภาษากับตัวที่เป็น target language ของผู้ใช้ที่เขากรอกเข้ามาในส่วนของตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการเช็คในส่วนนี้แล้วก็แปลภาษาออกมานั่นเองครับ โอเค เราลองไปทำการรันกันดีกว่าครับ ก็จะใช้คำสั่ง python translate.py มันก็จะให้เราใส่ตัวภาษาของเราที่เราต้องการแปลก็จะเป็นสมมติเป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน ข้อความที่ต้องการใส่เข้ามาเนาะอย่างเช่นผมพิมพ์คำว่าสวัสดีไปปุ๊บมันก็จะ translate จากคำว่าสวัสดีตรงนี้ ซึ่งตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าผมไม่ได้บอกมันไปเลยนะครับว่ามันเป็นภาษาอะไรก็คือมันสามารถ detect ได้ว่านี้เป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็แปลงออกมาให้ ทีนี้สมมติว่าเอาตามโจทย์นี้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่เข้าไปนะครับว่าออกก่อนแล้วกันนะครับ quiz ออกจากโปรแกรมรันโปรแกรมใหม่ แล้วก็ลองใส่ภาษาไทย Th ละกันนะครับ แล้วบอกว่าเอ้ยอยากแปลงคำนี้นะครับ this is a test this is a test เข้าไปนะครับ ดูซิแปลว่าอะไร นี่เป็นการทดสอบ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆสำหรับการใช้งานบริการที่เป็น Azure AI Translator ในการทำแอปแปลภาษาแบบง่ายๆ นั่นเองครับ